สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ พบกับช่องบ้าวแหวง Channel ครับมื้อนี้เล่นอยู่ เป็นคาบที่สองครับเป็นงานที่สองของมื้อนะครับเนาะ เพิ่งมาฮอดงานครับ เพิ่งจอดรถ งานที่สองนี่เล่นอยู่ บ้านหนองมะเขือครับบ้านชายสี่หมีเกี้ยวนะครับบ้านชายสี่หมีเกี้ยว เป็นงานฉลองฉลองโบสถ์ฉลอง สักอย่างงานประจำปีมั้งครับ นี่นะครับเนาะ เพิ่งมาถึงครับงานที่สองครับตอนนี้รถแห่ก็คงจะมาฮอดนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะ โอเคครับเดี๋ยวจะได้ยับรถใหม่นะครับเนาะเพิ่งมาฮอด มาถึงครับ ตามมาครับไม่ตาม ถอยมานี่ถอยมานี่แล้วก็
บ่มีหลุมอยู่วะ
จอดไปพุ่นล่ะ เดี๋ยวให้ต่อยับรถนะครับ
บ่เอานี่เลยเนี่ย
งาน อันนี้โชเฟอร์เด้
ผู้ใดอ่ะ
บักตาม
เหยียบฮอดด้วยบ่
<laughs> มา เอาเขาชื่อหนึ่งเลยป่ะเนี่ย มา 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 มาพี่มาพี่ โอ้
หัว
ว้า ว้า อ่ะเขาท่าไหม
เอาขึ้นรอหลายๆขึ้นรอหลายๆ ขึ้นหลายๆ
อาจจะเป็นงานประจำปีครับ มาฮอดมาถึงครับงานที่สองของเราครับมื้อนี้ครับ ก็ คือว่า ล่าไปแล้วแต่งานกลางเว็นครับเนาะ
บ่ทันได้ล่าอยู่เด้ครับบ่ได้ลงไปไสเลย
โอ้
มื้อนี้ล่ะสิล่าคักๆล่าๆ โอ้ อันนี้นำนะ ตาม
งานอิหยังเขาเจ้าบุนี่ นี่ครับรถแห่
ฉลองโบสถ์
แม่นบ่ ฉลองโบสถ์ใหม่บ่ บัดกลับสิออกทางพู้นดอก
นี่บ่
ทางใหญ่พู้นล่ะ
แม่นข้อยก็กำลังเล็งหาอยู่
อันนี้เจ้ามาทางไหน
นะโค้งน้อยๆนั่นละ
ทางนี้บ่ เออ โอ้
เกือบบ่รอด GPS บอกตรงแต่โค้งหักศอกเลย
ตอดคอรอเคเลียมา บัดสิกลับสิกลับออกพู้นล่ะเส้นใหญ่พู้นล่ะโค้งไปพู้นล่ะ อันนี้ บรรยากาศครับกำลังเตรียม กำลังเปิดข้างครับ อ้าวเสียงรถคือดังแรงแท้
ข้อยขี่เหยียบเด้ ขี่เหยียบก็อยู่ประมาณนี้
ดังคัก
8 โลแล้วนะปีหนึ่ง วิ่งคือจักร้อยนี่ล่ะโคตรแตน <laughs> ไปขี่อิหยังกระดอกกระเดี้ย
บรรยากาศครับพี่น้องครับ นำเสนอครับมื้อนี้อันนี้เป็นเดินกว้างน่าจะมื้อต่อไปน่าจะมีหมอลำหรือเปล่าบ่รู้จักอ๋อหมอลำอีหลีครับ เออมีหมอลำ เพิ่นก็น่าจะตั้ง จั่งซี้หันหน้ามาพี้จั่งซี้นะครับเนาะ ไอ้ รัตนศิลป์นะครับมื้อใดบุนี่ รัตนศิลป์ นะครับงานฉลองครับ อันนี้เล่น 3 ทุ่มครับ เล่น 3 ทุ่มฮอดตี 1ประมาณนั้นครับได้ยินข่าวแว่วๆดีบ่ดีอาจฮอดตี 2นะครับ ก็บ่รู้คือกัน ครับบรรยากาศกำลังเตรียมตัวนะครับเนาะกำลังเตรียม ของ ไอ้ฝากกดติดตามกดไลก์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับเด้อช่องใหม่ช่องน้องใหม่บ่าวแหวง Channel สร้างขึ้นมาครับเดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับเนาะ นี่เป็นบรรยากาศครับหน้างานครับคาบที่สอง ครับคาบที่สองนี่4 ชั่วโมงนะครับเนาะ คาบแรกไปแล้ว เพิ่งกลับมาเมื่อคืนครับกลับมา แต่นครปฐมแล้วก็ยาวมาเลยนะครับเนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างด้านหลังกัน อันนี้รถหัวหน้าครับผม ประมาณนี้นะครับเนาะ แซ่บบ่เด่น
ครับ
บ่อิ่มแล้ว อิ่ม
อันนี้เดือด
โอ้เพิ่นเฮ็ดใหม่ตัวนี้อันนี้แม่นบ่วะ เฮ็ดรั้วใหม่พร้อมฉลองอันนี้ตัวนี้
โอ้ย
เดี๋ยวปิดรถก่อน
เอาก่อนนะ ไม่นี่ก่อนก็ได้มั้ย เดี๋ยวตั้งเก็บมาได้ กินรีได้ เอาไปแล้วไหมเมื่อกี้ไหมแม่น เพราะว่าบอกน้องว่าจักอันที่ส่งยังออกมาหาไอ้
หึ
อยากกูได้
เอาฮะ ส่องแสวง Channel เด้เดี๋ยว
บ่าวแหวงบ่าวแหวง
บ่แหวง
บอกว่าจังมาออกมาหาไอโอ
บ่าวแหวง Channel
โอเคแล้ว
อ้าวย่างไปไสล่ะ
มานี่ก่อนนี่
มานี่ก่อนมานี่ก่อนย่างไปไส
มานี่ก่อน
มานี่ก่อนมาสารภาพซะก่อน
พาดูส่องแสวง Channel ไหม
สิไปไส
อ๋อมาตั้งของครับบ่มีหยังบ่มีหยัง
ช่องยังก่อน
บ่าวแหวง Channel
เสียเย็นไปแล้วเอาไปเก็บก่อน บ่กินแสง หงแบนเดียวแสงแบนนึงกันให้ไอ้กายกินแล้วว่าเรากินแสงให้เรากินผู้เดียวไปเลย
กำลังเตรียมตัวครับ
อ้าวจอดรถตรงดีว่ะหมุนล้อตรงดีดี
เจ้าของรถเพิ่นไปไสวะ
ไปเหี่ยวทางไหนอยู่โอ้พูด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 มือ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 คูมูเขามองอยู่
อ๋อเพิ่นครับเพิ่นบ่าวกาย Channel ก็คือทีมงานนี่เฮ็ดช่องเบิดทุกคนนะครับเฮ็ดช่องเบิดทุกคน โอเคครับเดี๋ยวจั่งใดเดี๋ยวสิ รีวิวให้เบิ่งใหม่นะครับเนาะเดี๋ยวพ้อกัน EP หน้าครับ